สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูลๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตตวิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป Trading View กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูลๆของเราคืออะไรไปดูครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand ของเรานั่นเองนะครับ หุ้นผลิตยางนะครับ หุ้น CPR หรือว่าหุ้น CPR Global Industrial จำกัดมหาชนนะครับ ผมไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยหุ้น CPR นะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนยางและยางติดเหล็กนะครับสำหรับใช้เป็นชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ รถจักรยานยนต์ โดยผลิตจากยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นนะครับในการผลิตยางรอง ชิ้นส่วนและอะไรต่างๆนะครับ ผมไปดูตัวงบการเงินครับ งบการเงินดูไม่ค่อยสวยนะครับ รายได้ลดลง 2% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวกำไรลดลง 3% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มลดลงนะครับ 18%ตัวสินทรัพย์ เพิ่มขึ้น 8% Q on Q นะครับผม รายได้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ดู ไม่ค่อยสวยมากนะครับผมตัว PE ก็ค่อนข้างตึงนะครับ อยู่ที่ 19.29 เท่านะครับ ราคานี้เติบโตประมาณนี้ก็ ลงทุนกัน 19 ปีคืนทุนเลยนะครับค่อนข้างแรงนะครับ ตัว PBV Book Value อยู่ที่ 2.15 เท่านะครับ แปลผลง่ายๆก็ราคานี้ซื้อเข้าไปได้แพงกว่าเจ้าของงอน 2 เท่านิดๆนะครับผม D ratio โดดเด่นนะครับหนี้สินต่อทุนต่ำมากเลยนะครับ ได้ที่ 0.15 เท่านะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างดีในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนนะครับหนี้สินต่อทุนต่ำกว่า 1 เลยนะครับยิวปันผลมีมาให้ที่ 1.68%พอเป็นน้ำจิ้มนะครับผมก็ตัว CPR ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่น ยางนะครับยางรองชิ้นส่วนอะไหล่นะครับผม แต่ตัวงบการเงินดูไม่สวยมากนะครับ valuation ค่อนข้างแรงซื้ออนาคตกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่โดดเด่นคือหนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำนะครับ ผมก็ต้องไปพื้นฐาน ไปประเมินกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆถ้าชอบใจตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนท่านใดไม่อยากเป็นสาย VI ก็ไปเข้าออกตามกราฟเป็นสายเทคนิคกันได้เลยครับ ตัวกราฟ time frame month เพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมีhistogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำนะครับ ตัวนี้บ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นกันยาวๆ strong มากใน time frame month ของตัว CPR นะครับผมแข็งแกร่งนะครับกราฟนะครับ ตัวกราฟ Time Frame Week นะครับพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงเข้มจมลงไปใต้น้ำได้1 2 3 ติ่งเลยนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาลงกันได้3 week แล้วนะครับผมเพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องไม่มีของนะครับต้องขายไปตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วนะครับผมไปดูตัว Time Frame Day สำหรับสายเทรดระยะสั้นนะครับผมมีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเข้มๆเลยนะครับ บ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายกันยาวๆใน Time Frame Day เลยนะครับผมก็โดยสรุปก็ตัว CPR Valuation ก็ค่อนข้างตึงแรงนะครับผมตัวกราฟก็มีสัญญาณ sell ใน Time Frame Day Time Frame Week นะครับแต่ Time Frame มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมเล่นกันให้ถูก Time Frame นะครับวินัย Mindset Money Management สำคัญมากสำหรับสายเทรดนะครับผมเข้าออกตาม Indicator อย่างมีวินัยเพื่อรักษาเงินต้นไปเริ่มต้นกันใหม่ได้นะครับผมเพราะว่าเงินต้นสำคัญมากนะครับอย่าขาดทุนนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ